สวัสดีค่ะ นี่นะคะ หมูออกลูกคือตอนนี้เล่นกันนะคะ มีกันทั้งเบิด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคนนะคะ หวานจักโตลูก 13 แก้มจักโต 10 โต พ่อน้องแก้มจักโต แปด เอกกิ๊กจักโต 11 เหลือ 12 นะคะ แม่สิเอา 12 โต มาเบิ่งว่าผู้ใดสิถืก เดี๋ยวแม่จะนับนะคะ ลุ้นไปนำกัน ว่าผู้ใดจะถืกนะคะ นอนอยู่นี่นะคะ สิจักโตเนาะ อ่ะ ให้กิ๊กเป็นคนนับ
สอง สี่ หก แปด 10 11
11 โต สรุปแล้ว หมูแม่นี่ออกลูก 11 โตนะคะ พอดีแม่เห็นว่าเพิ่นใกล้จะคลอด แต่แม่ก็เลยเตรียมเฟืองมาทิ้งไว้ให้เพิ่นนะคะ เพิ่นคลอดเอง ได้ทั้งหมด 11 โตนะคะ สีขาวเบิดนะคะ สีขาวจั๊วะเลยนะคะ สอง สี่ หก แปด 10 11 โตนะคะ ในคลิปนี้ก็เอาหมูลอยออกลูกมาฝากทุกคนนะคะ ก็คือเล่นกันแล้ว สรุปแล้วเอื้อยกิ๊กนะคะ เป็นคนถืกนะคะ เอื้อยกิ๊กบอกว่า 11 โตนะคะ แม่น้องแก้มก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปให้ค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ